สวัสดีค่ะ หนทางสู่วิศวะที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ก็จะเป็นเรื่อง ถ้านักเรียนอยากเรียนวิศวะ นักเรียนจะต้องเก่งวิชาอะไร วิชาที่นักเรียนจะต้องตั้งใจเรียนเลยนะคะ ก็จะเป็นวิชาคณิตศาสตร์กับฟิสิกส์ค่ะ แต่ว่าวิชาอื่นๆ นักเรียนก็ต้องหมั่นทบทวนนะคะ นักเรียนจะทิ้งไม่ได้ค่ะ คนที่อยากเรียนวิศวะนี่จะต้องมีพื้นฐานชอบวิชาเกี่ยวกับคำนวณ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์หรือว่าฟิสิกส์ก็จะต้องอาศัยพื้นฐานหลักการคำนวณเป็นหลัก แต่ก่อนอื่นนักเรียนจะต้องค้นหาตัวเองก่อนนะคะ ว่าที่นักเรียนคิดว่าตัวเองอยากเรียนวิศวะนี่เพราะอะไร เพราะว่าเรามีความชอบ ชอบคำนวณ ชอบคณิต ชอบฟิสิกส์ หรือว่าเกิดจากค่านิยม หรือว่านักเรียนยังไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรกันแน่ ถ้าอย่างนั้นครูก็อยากจะให้นักเรียนลองคิดทบทวนดู อันดับแรกก็ต้องถามตัวเองก่อน ว่าเวลาที่นักเรียนเรียนวิชาคณิตศาสตร์ เรียนวิชาฟิสิกส์ในห้องเรียน นักเรียนมีความสุขไหมเวลาที่เราอ่านหนังสือวิชาเหล่านี้มีความรู้สึกอยากจะศึกษาเพิ่มเติม อยากเรียนคณิตศาสตร์ อยากเรียนฟิสิกส์ให้มันลึกซึ้งไหม อย่า เรียนตามค่านิยม หรือว่าเรียนตามกระแสของสังคม เพราะว่าถ้านักเรียนจะต้องเรียนวิชาที่ไม่ชอบ หรือว่าทำงานในสาขาที่ตัวเองไม่ชอบ มันก็มีความลำบากไม่น้อยนะคะ แต่ถ้าเกิดนักเรียนมั่นใจแล้วว่านักเรียนมีความต้องการหรือว่าสนใจที่จะเรียนสาขาวิศวะจริงๆ ก็ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนวิชาคณิตศาสตร์กับฟิสิกส์ให้ตั้งใจแล้วก็เรียนอย่างลึกซึ้ง นักเรียนอย่าเรียนอย่างท่องจำนะคะ เพราะว่าการเรียนวิชาทางด้านวิศวะจะต้องใช้วิธีประยุกต์ แล้วก็มีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอยู่เสมอ นักเรียนต้องทำความเข้าใจ นักเรียนต้องประยุกต์ใช้เป็น แล้วก็เวลาอ่านหนังสือ นักเรียนต้องจะต้องจัดตารางในการอ่านหนังสือให้ดีนอกจากวิชาฟิสิกส์แล้วก็วิชาคณิตแล้ว นักเรียนก็จะต้องให้ความสำคัญกับวิชาความถนัดทางวิศวะนะคะ กับแกะเชื่อมโยงเหตุผล เพราะว่าสองวิชานี้ก็มีน้ำหนักเยอะในการคำนวณเวลาที่จะสอบเข้า ส่วนรายละเอียดอื่นๆ ครูก็จะพูดในคราวหน้า วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่ตอนหน้าอ้ออย่าลืมคลิกปุ่ม subscribe ด้านล่างนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ